หลังจากเทศนามาหลายวันเวลา พระเยซูเจ้าสังเกตเห็นว่าชาวยิวไม่ได้สนใจสิ่งที่พระองค์เทศสอน และไม่กลับใจ พระองค์จึงตรัสว่า ในวันพิพากษา ชาวนินาเวจะลุกขึ้นและกล่าวโทษคนยุคนี้ เพราะพวกเขากลับใจ เมื่อได้ฟังคำเทศของประกาศกโยนา แต่ที่นี่มีผู้ยิ่งใหญ่กว่าโยนาอีก พระเจ้าส่งโยนามาเตือนชาวนินาเวและบอกว่าถ้าเขาไม่กลับใจ เขาจะพินาศ และ ชาวนินาเวกลับใจ พระเยซูเจ้าเปรียบเทียบการเทศสอนของโยนาให้ชาวนินาเวกับการเทศสอนของพระองค์แก่ชาวยิว พวกยิวไม่กลับใจเหมือนชาวนินาเว ดังนั้นพระองค์จึงตรัสว่า ในวันพิพากษา ชาวนินาเวจะลุกขึ้นและกล่าวโทษคนยุคนี้ คือพวกยิวที่ไม่ฟังพระองค์ เราได้รับเรียกมาเป็นคริสตชน ควรพิจารณาตนเองว่า เรากลับใจหรือยัง หรือยังยื้อเวลาผัดวันประกันพรุ่ง ถ้าเรายังไม่กลับใจ ในวันพิพากษาชาวนินาเวจะลุกขึ้นและกล่าวโทษเรา เพราะเรามีโอกาสมากมายที่จะกลับใจ นักบุญเปาโลบอกเราว่า เราเป็นลูกของพระเจ้า เพราะ พระเยซูเจ้าปลดปล่อยเราให้เป็นอิสระแล้ว เราจึงไม่เป็นทาส อย่าพอใจเป็นทาสอีกเลย